สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน และเอฟซีทุกๆ คนค่ะ พี่น้องจ๋า มื้อนี้ยายไหมพาพี่น้องมาเบิ่งหน่อไม้คือเก่าแล้วค่ะพี่น้องค่ะ หน่องามๆ อวบๆ อีกคือเก่าค่ะ งามหลายพี่น้อง หน่องามๆ เลยค่ะพี่น้องเนี่ย ออกดีหลายค่ะพี่น้อง หน่อไม้สวนของพี่มาลีเหมือนเดิมแล้วค่ะ พามาเบิ่งหน่อไม้คือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง ยายไหมก็อ่อนซ้อนหลายค่ะ หน่อไม้หน่องามๆ นะคะ เอาไปต้ม เอาไปแกง เอาไปซุป เอาไป โอ้ เฮ็ดได้หลายอย่างค่ะ หน่อไม้นะคะ นี่ค่ะ หน่ออวบๆ อ้วนๆ นะคะ โผล่มาจากดินนะคะ อ่อนซ้อนหลายค่ะพี่น้อง เพื่อนๆ เพิ่นก็แซวมา เพิ่นก็บอกว่า ยายไหม ฉันอยากกินแกงหน่อไม้หลาย อยากกินซุปหน่อไม้ อยากกินหมกหน่อไม้ เพิ่นว่าค่ะ สารพัดหน่อไม้ เพิ่นว่า <laughs> ยายไหมก็ว่า อยู่นี่ค่ะ หน่องามหลายค่ะ อวบงามหลาย เพิ่นว่าเด้อค่ะเด้อ เพื่อนๆ เอฟซี เพื่อนๆ เพิ่นแซวมาค่ะ เพิ่นว่าอยากกินหมกหน่อไม้ แกงหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ ต้มหน่อไม้ กินกับน้ำพริก โอ้ สารพัดค่ะ แกงใส่นู่นใส่นี่ แกงใส่หงใส่เห็ด แกงใส่เห็ดนี่แซ่บหลายเลยพี่น้อง นี่ค่ะ หน่อตุปุ หน่ออวบๆ ขึ้นมาจากใต้ดินนะคะ โผล่ขึ้นมาเต็มไปหมดเลยพี่น้อง พาย่างไปเรื่อยๆ เด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ โผล่ขึ้นมาจากดินหลายๆ เด้อพี่น้อง โผล่ขึ้นมาจากใต้ดินนะคะ เยอะแยะเลยค่ะพี่น้องค่ะ ยายไหมก็ นี่โคตรที่เบิ่งใกล้ๆ นี่ค่ะ นี่ โผล่มาใต้ดินนะคะเนี่ย หน่อเล็กหน่อใหญ่หน่อน้อย โอ้ย เต็มไปหมดค่ะพี่น้องค่ะ อ่อนซ้อนเลยค่ะ สวนเพิ่นขายตลอดปีแล้วค่ะ หน่อไม้เพิ่นนะคะ ขายตลอดปีตลอดชาติค่ะ เก็บขายไม่หวาดไม่ไหวค่ะพี่น้อง คนก็ซื้อดีหลายค่ะ มันหวานนี่ค่ะพี่น้อง ต้มน้ำนี่หวานหอมเลยค่ะหน่อไม้ค่ะ ยิ่งหน่อไม้สดๆ นะพี่น้องนะ เก็บออกจากไร่สดๆ นี่ บ่ต้องไปค้างคืนที่ไหนเลยค่ะ เก็บตอนเช้าไปขายตอนบ่ายๆ นี่ค่ะ โอ้ย พี่น้องค่ะ ยาวเป็นหางว่าวค่ะ คนซื้อค่ะ บ่พอขายกันค่ะ เก็บบ่หวาดบ่ไหว เก็บบ่ทันขายค่ะพี่น้อง ขายทุกมื้อ คนซื้อทุกมื้อ บ่พอขายทุกมื้อเลยค่ะ ขายดีหลายค่ะพี่น้อง ทั้งหน่อสดทั้งต้มค่ะ ขายได้หมดทุกมื้อเลยค่ะ พี่น้อง ช่วงนี้โควิดก็แรงมากๆ นะคะพี่น้องค่ะ พี่น้องก็ระมัดระวังกันนะคะเด้อ ยายไหมก็จุดเสี่ยงจุดหนึ่งแล้วค่ะ ล้อมรอบไปหมดค่ะ ยายไหมก็กลัวมากๆ เหมือนกันค่ะ น่ากลัว ทุกวันนี้โควิดแบบแรงมากๆ ค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยค่ะเด้อ สู้ๆ ทุกคนค่ะ เศรษฐกิจก็แย่ค่ะพี่น้องค่ะ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายของเรามากที่สุดค่ะพี่น้อง บางคนน่ะโอ้ยเพิ่นยายไหมเบิ่งข่าวเบิ่งหยังนะคะสงสารเหมือนกันค่ะบ่มีเงินบ่มีหยังแบบว่าบ่มีเงินซื้อนมให้ลูกให้เต้า บางคนลำบากอีหลีค่ะยายไหมเข้าใจเลยว่าทุกคนแย่ค่ะ ใช้จ่ายระมัดระวังที่สุดเลยค่ะ เห็นใจทุกๆคนเลยค่ะพี่น้องค่ะยายไหมก็ส่งกำลังใจให้ทุกๆคนด้วยค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ยายไหมนำด้วยค่ะเด้อขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องยายไหมมาเว้าเท่านี้ละไปก่อนค่ะพี่น้อง